ต่อทางรถไฟยาวไกล ฉึกฉัก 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 รถไฟวิ่งไปบนราง ฉึกฉัก ฉึกฉัก อ๊ะทางรถไฟสร้างยังไม่เสร็จนี่นา ทำอย่างไรดี ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ต่อทางรถไฟต่อให้ยาวอีก ปึงปึงปังปัง เชื่อมรางรถไฟ อย่าพึ่งหยุดต่อนะ โอ้โห แตงโมเต็มเลย ผ่านไปไม่ได้ ทำอย่างไรดี ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ขอโทษนะคะ ขอสร้างสะพานข้ามไปหน่อยนะคะ โอ้โห เป็ดเต็มไปหมดเลย ผ่านไปไม่ได้ ทำอย่างไรดี ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ขอโทษนะ ขอทำที่กั้นทางรถไฟหน่อยนะ ขอขึ้นด้วย ขอขึ้นด้วย คุณผู้โดยสารมากันเยอะเลย ทำอย่างไรดี ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ให้ทุกคนช่วยกันสร้างสถานีรถไฟ โอ้โห หน้าผาสูงชัน ทำอย่างไรดี ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ทำทางโค้งวนขึ้นบนหน้าผา โอ้โห เหวลึกมากเลย ทำอย่างไรดี ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ช่วยกัน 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 สร้างรถไฟเหาะสิ เฮ้ ต่อทางรถไฟ ต่อทางรถไฟ ไกลไกล ไกลไกล ต่อให้ยาวไกล